สวัสดีค่ะครูพี่โอ๊ตค่ะจากเพจช่างเล็บเงินล้านนะคะ มีหลายๆคนเลยค่ะอยากเป็นช่างทำเล็บนะคะหลายๆคนอยากมีร้านทำเล็บค่ะทีนี้มันก็มีคำถามมากมายค่ะว่าเอ๊ะหนูอยากเป็นช่างทำเล็บที่ดีหนูอยากเปิดร้านทำเล็บที่ดีที่มีคุณภาพต้องเริ่มยังไง อยากทำเล็บต้องดูอะไรบ้างมีมาตรฐานอะไรที่ช่างทำเล็บต้องรู้นะคะเดี๋ยวครูจะมาเล่า4สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเปิดร้านทำเล็บค่ะ หลายคนถามนะคะว่าโอ้ยเรียนกัน 2-3 วันแล้วมาเปิดร้านเปิดได้จริงหรอ แล้วเขาจะทำยังไงเขาสอนอะไรกันบ้างทำไมราคาถูกจัง นะคะทำไมสีมันราคาต่างกันครูจะเล่าให้ฟังสีเจลเนี่ยค่ะมีราคาตั้งแต่ขวดละ10 บาท บางวันเจอ10 บาทใน Shopee ถูกมากนะคะแพงๆขวดละ1,000 กว่าบาทก็มีเอ้าแล้วอะไรที่มันต่างกัน นะคะแล้วทำไมราคาสีเจลบางคนทา50 บาทบางคนทา150ทำไมบางร้านทา400 500มันต่างกันยังไงนะคะ ร้านทำเล็บที่ดีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างอันดับที่1ค่ะ คุณภาพงานที่ออกมาต้องดี อ๋อแล้วยังไงคะดี ทาเล็บออกมาเนี่ยแล้วโค้งสวยไม่ปีนขอบไม่หักง่ายไม่ร่อนง่ายไม่เปิดนู่นไม่เกยนี่ไม่เป็นดวงไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำทาแล้วเรียบเสมอดูเป็นธรรมชาติสีไม่ร่อนง่าย ทำแล้วเล็บลูกค้าก็ยังคงมีสุขภาพเล็บที่ดีนะคะคือไม่ได้มาเสียเพราะช่างนะคะ ไม่ได้เสียเพราะผลิตภัณฑ์นะคะเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคที่ทำยังไงให้เล็บมันทนใช่ไหมไม่ให้เล็บฉีกง่ายถ้าเล็บฉีกง่ายเล็บมีปัญหาเนี่ยช่างก็ต้องมีความรู้ที่จะไปแก้ไขเล็บพวกนี้ได้นะคะ เล็บแข็งแรง นะคะคือเล็บงานที่ออกมาเนี่ยต้องมีคุณภาพดี2ค่ะผลิตภัณฑ์ต้องดี อ้าวอะไรคือผลิตภัณฑ์ที่ดีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยเราก็สามารถตรวจได้หลายอย่างเนาะ สมัยนี้เนี่ยเราก็สามารถเช็คได้ว่ามีอย.ไหม นะคะก็คือมันเป็นด่านแรกเพราะว่าผลิตภัณฑ์ทำเล็บเนี่ยจัดเป็นเครื่องสำอางประเภทหนึ่งนะคะซึ่งผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าเนี่ยก็ต้อง มีการขอรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะเหมือนเครื่องสำอางที่มาทาหน้านะคะแต่นี้เรามาทาที่เล็บเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องหมายการันตีเหล่านี้ด้วยนะคะว่า เอานำเข้ามาอย่างถูกต้องไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่ว่าถึงว่าจะมีอย.แล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รับรองว่ามันจะแพ้เนาะแต่ว่าคือมีดีกว่าไม่มีนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่บางคนอาจจะนำเข้ามาเองเราก็ต้องมีเครื่องหมายพวก MSDS ที่พวกจะเช็คว่าเอ๊ะนำเข้ามาผลิตภัณฑ์จากต้นทางเนี่ยมีคุณสมบัติที่เหมาะสมไหมที่จะเอามาใช้บริการกับคนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกสีทาเล็บมีหลายเกรดมากนะคะที่เคยเห็นถูกๆเลยขวดละ10 บาท 10 บาทที่ดีๆแพงๆเลยขวดละ1,000 กว่าบาท นี่คือสีเจลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคามันค่อนข้างห่างกันมาก มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมราคาทาสีเจลมันถึงจะต่างกันมากนะคะอย่างบางคนอย่างร้านที่ไม่มีจรรยาบรรณหรือว่า เขาอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยอันนี้มันไม่มีหรอนะคะ คือคุณก็สามารถไปเช็คอย่างง่ายๆได้นะคะ เข้าเว็บอย.เลย เอาชื่อผลิตภัณฑ์ไปเช็คหรือว่าเอาเลขข้างบรรจุภัณฑ์ไปเช็คที่จะมีเครื่องหมายนะคะ ก็ลองไปเช็คดูว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้ อย่าเลือกแต่ของถูกกันเนาะ ก็ต้องเลือกของดีมีคุณภาพด้วย เพราะว่าอาการแพ้เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ เวลาแพ้สารเคมีในเล็บเจลเนี่ยน่าสงสารมากค่ะ เพราะว่าบางคนก็จะแบบ บวมแดง พองอักเสบบางคนหนังลอกเหมือนไส้กรอกเลยค่ะ น่ากลัวมาก โดยเฉพาะแบบ ถ้าแพ้กับลูกค้านะคะ มันก็จะบวมแดงลอก แต่ว่าถ้าแพ้กับตัวช่างเองเนี่ย อันนี้น่ากลัวมาก เพราะคุณจะไม่สามารถทำงานได้เลย มันจะแสบนะคะ แล้วเราต้องใช้ปลายนิ้วในการทำงานตลอดเวลานะคะ ดูตามรูปเลย เห็นไหม มันก็จะแบบ แสบมาก แล้วก็มีความเจ็บปวดมากเช่นกันเนาะ คือถ้ามันเป็นแผลขนาดนี้แล้วจับอะไรก็ลำบากนะคะ ข้อ3ค่ะ ช่างต้องมีความรู้ โอ้เพราะว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าช่างมีความรู้นะคะ ช่างก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพไปในการดูแลเล็บลูกค้า ถ้าช่างมีความรู้ ช่างก็จะทำเล็บให้กับลูกค้าได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมและสวยงามและคงทน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าช่างได้เรียนจากผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์จริงๆเนี่ย เขาก็จะสามารถทำให้ยกระดับวงการช่างเล็บไทยขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะสมัยนี้เนี่ย เราเรียนทำเล็บกันง่ายๆ แค่เปิด YouTube ก็เรียนได้ บางคนแค่คิดว่าทำเป็น ทำได้ ทาเล็บไม่ปีนขอบก็เปิดร้านกันแล้ว แต่จริงๆแล้วความรู้เรื่องเล็บเนี่ย มีเคมีเยอะแยะมากมายที่อยู่ในพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในสารเคมีในเล็บเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่เรียนรู้มันศึกษามันเนี่ย หนึ่งเนี่ยมันก็จะทำส่งผลเสียต่อช่าง ส่งผลเสียต่อลูกค้านะคะ ในระยะยาว ความรู้ของช่างก็ควรจะมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยร้านทำเล็บเนี่ย สะอาดมากนะคะ เพราะว่าเราต้องเกี่ยวข้องกับสารเคมีฝุ่น แล้วก็เราต้องเผชิญหน้ากับลูกค้าตรงๆ ถ้าในหลักสูตรช่างเลยเนี่ยเขาก็จะสอนตั้งแต่การทำความสะอาดเครื่องมือ การฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆ การเตรียมตัวผลิตภัณฑ์ เตรียมตัวพื้นที่ที่จะก่อนรับลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วช่างเล็บเนี่ยเป็นงานที่ ถ้าทำตามระบบเนาะมันก็จะแบบปลอดภัยมากค่ะ เพราะว่าเราจะมีการคลีนทุกพื้นผิวก่อนที่จะลูกค้ามาสัมผัส แล้วก็การคลีนตัวเองก่อนที่จะไปสัมผัสลูกค้านะคะ ผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็จะมีหลักสูตรในการสอนที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย ได้รับ สิ่งที่ ถูกสุขลักษณะนะคะ เหมือนแบบว่าเหมือนบางคนเรียนช่างจาก YouTube เรียนจากคนรู้จักสอนมา แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้ลึกรู้ซึ้งลงไปถึงรายละเอียดพวกนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้พวกเรื่องอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่ลองผิดลองถูก ลองศึกษาด้วยตัวเอง ลอง ปะติดปะต่อด้วยตัวเองเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากกว่าคุณจะจับจุดได้ก็อาจจะกินเวลาเป็นปีๆนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการเขียนหลักสูตรนะคะ ให้สำหรับช่างทำเล็บที่จะเป็นช่างทำเล็บที่มีคุณภาพเลยเนี่ยคือเรียนออกมาแล้วเป็นช่างทำเล็บเปิดร้านเล็บแบบมีคุณภาพนะคะ แล้วในวงการเล็บเนี่ยเขาก็จะมีการสอบวัดระดับนะคะว่าเป็นช่างคุณภาพนะคะ มีการสอบวัดระดับเป็นคุณวุฒิช่างนะคะ ว่าช่างเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่จะรับบริการกับลูกค้าได้ไหมนะคะ เขาก็จะมีการเขียนตำราคู่มือขึ้นมานะคะ เพื่อจะทำให้ เป็นมาตรฐานช่างที่เหมือนกัน แล้วก็ได้รับการยกระดับเป็นมาตรฐานสากลเพราะว่า องค์ความรู้พวกนี้มันเป็นตัวพื้นฐานนะคะ เป็นทฤษฎีตายตัวซึ่งก็อิงความรู้มาจากต่างประเทศ ซึ่งถ้าคนได้เรียนรู้เอาไปศึกษานะคะ ก็ไปสามารถไปทำงานต่างประเทศได้เช่นกัน ถ้าหลายๆคนเคยศึกษาเนี่ยค่ะ เหมือนจะเปิดร้านทำเล็บหรือจะเป็นช่างทำเล็บในต่างประเทศเนี่ย ก็ต้องมีการไปเรียนนะคะ เก็บข้อมูล เก็บชั่วโมงเรียน ฝึกงาน เหมือนเราเรียนปกติเลยเนาะ เรียนเก็บชั่วโมง ฝึกงานนะคะ แล้วก็กว่าจะได้รับใบประกอบอาชีพช่างนะคะ เหมือนกันค่ะ คนจะเป็นครูนะคะ ก็ต้องสอบ ต้องเรียน ต้องมีประสบการณ์มาไม่น้อยกว่ากี่ปีกี่ปี ถึงจะไปสอบเป็นครูได้นะคะ สอบเป็นครูเราก็จะมีการสอบทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ สอบเป็นช่างเราก็สอบทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเช่นกัน แต่ว่าสอบเป็นครูเนี่ยก็อาจจะเข้มข้นกว่านิดนึงนะคะ ทีนี้ร้านทำเล็บทั่วไปที่โฆษณาว่าอ๋อเรียนวันสองวันก็ทำเป็นละค่ะ เรียนวันสองวันก็เปิดร้านได้แล้ว อันนี้ก็เรียน2วันทำเป็นนะคะ แต่ว่าถามว่าเปิดร้านได้ไหม เปิดร้านได้ แต่ ก็อย่างที่บอกความรู้ไม่รู้แน่นหรือเปล่า คุณภาพอาจจะ ได้ไหม เรียน 2-3 วันเนี่ยได้อะไรไปบ้าง ผิวเผินไปไหม แล้วก็ข้อ4ค่ะ ร้านทำเล็บที่มีคุณภาพ ช่างที่มีคุณภาพต้องมีใจรักบริการค่ะ เพราะว่าเราเป็นงานบริการนะคะออกงานบริการมันก็จะพ่วงขึ้นมากับว่าถ้าหมดช่างมีจรรยาบรรณนี่มันก็จะพ่วงกันไปหมดเลยนะคะ ช่างมีจรรยาบรรณช่างมีใจรักบริการเนี่ยเขาก็จะศึกษาและจะค้นหาวิธีการที่จะทำยังไงที่จะ service ลูกค้าได้ดีที่สุดถูกไหมถ้าเรา มีใจรับบริการว่าเราต้องการเสิร์ฟสิ่งดีๆให้ลูกค้า เราต้องการทำให้ลูกค้าเนี่ยเล็บออกมาสวยงามทำให้ลูกค้าออกมาแล้วมีความประทับใจ มีความยิ้มแย้มแจ่มใส มีความอะไรเงี้ย ช่างก็ต้องรู้จักที่จะเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองนะคะ ที่จะทำให้ ร้านเรามีคุณภาพทั้งเรื่อง คุณภาพเล็บนะคะ คุณภาพช่าง คุณภาพสินค้า และคุณภาพในการบริการ สี่อย่างนี้ถ้าร้านไหนมีรับรองเติบโตได้อย่างยั่งยืน ใช่ไหมคะ